สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yut R Channel ไปดู shelter Island กันว่าเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นเวิ้ง เดินตามไป นี่ก็ ที่จัดให้คนเช่า ขายของขายนู่นขายนี่ ทางลงเรือเขา แบบนี้ เดี๋ยวก็ที่จอดเรือเขา นี่ก็ มาตรินครับ นู่นที่มองเห็นไกลก็โรงแรม โรงแรมฝั่งนั้นก็ พอยโลมา ที่มองเห็นนะ พอยโลมา นี่ก็ทางเดินไปนู่นน่ะ ทางเดินเข้าไปอ่าว ทางเข้าอ่าว จากนี้ไปเดินไปประมาณนี้ประมาณ สามร้อยเมตรได้ แถวนี้ก็มีร้านอาหารหลายร้าน แถวกลางคืน เดินตรงไปกันนั้น นี่ก็ที่ซ่อมเรือเขา ร้านอาหารไทย สุพรรณีเฮาส์ ที่ตั้งอยู่แถว shelter Island เนี่ยสุพรรณีเฮาส์ เปิดมาหลายปีแล้ว แบบนี้ เวิงเป็นเวิงใกล้ๆสี่แยก ใกล้สี่แยก สี่แยก แถวตรงไปทางนู้นก็ เป็น shelter Island เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ก็ใกล้ถึงแล้วโอ้ย นี่เหมือนดอกไอ้ นั่นละหอมจังเลย โอ้หอม เหมือนมะลิบ้านเราเลย หอม นี่ก็เดินไป ถึงอ่าวแล้วใกล้จวนจะถึงละ ในสองข้างทาง shelter Island นี่ก็เป็นโรงแรม โรงแรมมุมข้าง แรมตกโรงแรม นี่ก็ถึงละ ถึงอ่าว ตรงนี้ก็เป็น shelter Island ดู เขาเอาเรือมาลงกัน shelter Island นะ เขาเอาเรือมาลง แบบนี้ ก็เป็นท่าเรือ ฝั่งโน้นไกลๆนั่นก็เป็นพอยโลมา นี่เขาเรือมา มาลงฝั่งนี้ แต่นี้มันเป็นอ่าว อ่าวเป็นเวิ้งใหญ่ๆ ทางนู้นก็มองเห็นซานดิเอโก ตึกทาวซานดิเอโก มองไกลๆนะ ตึกทาว ซานดิเอโก เดินเลาะริมอ่าวเลย shelter Island เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น มันตรงนี้มันไม่ได้เป็นลึกแบบนี้เมื่อ ประมาณ สงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ เขา ขุดลอก เอาเรือใหญ่เข้า ขุดลอกคลองให้เป็นอ่าว shelter Island สงครามโลกครั้งที่สองประมาณปีคศ หนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เขาขุดลอกตรงพื้นที่แถบนี้ ให้เป็นให้เรือใหญ่ๆเข้ามาจอดได้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แล้ว มันก็ เรือสามารถวิ่งผ่านเข้าไปในเขต ไอ้พอยโลมาฝั่งนู้นได้ออกทะเลใหญ่ได้ ดู อากาศตอนเช้าๆนี่ก็เย็นสบายดี ไปที่จอดเรือขึ้นเรือโป๊ะลงเรือ แบบนี้ เรือเขามาจอดกัน ตามไปดูเขาจะทำไง ดูเขาถอยเรือลง วิธีการเขาทำไงเรือลง เรือลงน้ำนี่ โอ้ก็ลงเอาลงไปเลย <laughs> แท่นแท่นลงไปแล้วก็นั่นง่ายๆถอยลงไปเรื่อยๆเดี๋ยว แล้วเขาจะทำไงต่อนั่นนะ เริ่มเช็คดูน้ำแล้ว ติดเครื่องแล้ว นะ โอ้ทำออกง่ายๆเอง เดี๋ยว เอาออกแล้ว แล้วกลับ <laughs> หันหลังกลับแล้วก็ออกเลยมั้งเนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็มารับเพื่อนแล้วก็ไปกันละอันนี้ มาเทียบท่า อ๋อ ออกกัน เรือเขามาจอดสมอ มาพักหลบคลื่นหลบอะไรเขามาจอดแถบนี้ แบบนี้เขาก็ให้รถมาจอด พวกลงเรือลงอะไร มาจอดแถบนี้ สัญลักษณ์เขาก็คือนกนั่นแหละ เป็นซุ้มใหญ่ ไอ้รถสีเหลืองที่จอดอยู่นั่นนะไม่ใช่นะรถที่เขาสำหรับรับนักเรียนที่อเมริกาเนี่ย ก็จะมีรถลักษณะแบบนี้ที่รับนักเรียน ที่จอดเหลืองๆอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆรถนักเรียนเขารับนักเรียนเขาไปยังไง นี่ San San Marcos Unified School District รถนักเรียน มันเป็นบริเวณกว้างให้ที่จอดรถสะดวกสบาย แบบนี้ มันก็วนในอ่าวนี่แหละเป็นเป็น island คล้ายๆกับ เป็นเป็นเกาะ เอ แสดงว่ามาส่งปลามั้งเนี่ย ดูนกวิ่งว่อนเลย <laughs> ตามตูด ตามไอ้ไอ้เรือไป และอาหารบนเรือนี่เพียบเลย เออ โอ้ นี่นะอ่าว shelter Island ก็วนอยู่แถวนี้เป็นเกาะ เขาจอดเรือกันเขามาจอดเรือ จอดเรือแถวนี้ ฝั่งนู้นก็ ถ้าเดินไปเรื่อยๆฝั่งออกข้างนอกเนี่ยก็เป็นมีร้านอาหารร้านอาหารหลายอย่าง มีมุมหนึ่งก็ เม็กซิกัน บ้างอะไรบ้าง ไทยก็มี ของ อเมริกาก็มี ร้านอาหารแถบ แถบ ด้านใน นี่เขาก็ที่จอด ที่จอดรถ ในก่อนนี่วนได้ทั้งวันเลย ถ้า กินข้าวบ้างเดินเล่นบ้างอะไรพวกนี้ ใครมาเที่ยวก็ ดูได้ลงเรือบ้างอะไรพวกนี้ อยู่ได้ทั้งวันแบบนี้ shelter Island เดี๋ยวก็เดินไปก็ ถนนบ้านเขาก็อย่างนี้แหละถนนอเมริกา ดู ตอนเย็นๆเขาก็มา คนแถบนี้ก็มาพักผ่อนกันอะไรบ้างตามนั่นเขา บ้านเราก็เหมือนนกเป็ดน้ำอะไร คนเข้าใจนั่นเขาก็เอาเอาน้ำมาให้แถบนี้ เขามานอนพักผ่อนกัน นกเป็ดน้ำ มีหลายตัว แบบนี้ก็ถึงแล้ว ที่จอดรถออกกว้างใหญ่เลย ไปแล้วเดินมาหารถแล้ว อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ขอบคุณมากนะครับ